สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนครับ วันนี้พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลครับ เป็นที่มาใส่เอาไว้จากเคสของการย้อนตำนานเหยื่อ ก็จะเป็นเหยื่อวันที่ 2 ไปแล้วครับวันนี้ครึ้มครับ ก็จะใส่วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะยกขึ้นแล้วครับ เพราะว่าถ้าเป็นไปตามคาดการณ์โมเดลของสำนักงานพยากรณ์อากาศอย่าง CSF Forecast กับ ECMW เขาคาดการณ์เอาไว้ว่าวันที่ 3 4 5ฝนจะตกหนักก็ถ้ามันตกหนักจริงนะครับ มันก็จะท่วมฉับพลันเลยครับ แถวนี้มันจะท่วมฉับพลันเลย เพราะว่าน้ำมันจะไหลมาจากข้างบนมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้คือถ้าห้วยสลายนะครับน้ำล้นสปริงเวย์ปุ๊บแถวนี้จะท่วมเลยเอาไปลองติดตามกันดูครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเก็บขึ้นก่อน เพราะว่าดูสถานการณ์ก่อนนะครับ แต่ถ้ามันไม่หนักมากเราก็ขยับขึ้นมาใส่ต่อได้ แต่ถ้ามันหนักมากมันจะท่วมฉับพลันเลยครับ เอามาดูกันครับ วันนี้เราจะยกย้อนไป ไม่มีเลยครับ ปลาไหลมันไม่มีตัวจริงๆครับ ดูกันต่อครับ โอ้ก็ลงลึกจัง จมมิดเลย มีตัวเล็กตัวหนึ่งครับ ดูตุ้มรั่วหรือเปล่าครับถ้ารั่วจะได้ปะ วันนี้เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลย ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ อันต่อครับ ไม่ค่อยมีตัวแล้วครับต้องย้ายออกไปแล้ว ยังไงก็ต้องเก็บขึ้นอยู่แล้วครับ โอ้อันนี้มีครับปลาหมักคูณอยู่ หลังจากเมื่อวานนี้ปะไป ปะรอยขาดไปนี่ครับ ตรงนี้ วันนี้เตรียมอุปกรณ์มาเลย ตัวหนึ่งครับไม่โตครับ เท่าหมากคูณนี่ นี่ครับวิธีซ่อมตุ้มของเราที่โดนหนูกัดขาด ผมจะใช้ cable tie ครับ ดึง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 เอาเลยครับ ก็ง่ายดีครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ โดนกัดขาดตรงไหนเราก็ ถ้ามันรูไม่ใหญ่นะครับ เราก็ ใช้ cable tie เลยครับนี่ครับ เอา cable tie ดึงเอาเลยครับ ง่ายดี ไปต่อครับ นี่ครับถ้าเรามาใส่ไว้สูงๆอย่างนี้นะครับ หนูมันจะกัด โอ้มีตัวครับ ย้อนแสงกว่านี่ สองตัวครับ ตัวไม่ใช่โตครับตัวเท่าหมากคูณนี่ นี่ครับ ปลาไหลตัวไม่โตครับ เท่าหมากคูณสองตัว อะไรมาสองตัวครับ ไปต่อครับ มีตัวไหมหลังนี้ โอ้วันนี้มีครับ ตัวงามอยู่ อ้าว มันจะแถมปลาช่อนมาอีกตัวหนึ่ง โอ้ มีตัวหนึ่งครับ งามๆอยู่ ปลาช่อนปอกอีกตัวหนึ่ง ก็บางคนคงจะแปลกใจว่าไอ้ปลาช่อนมันเข้าไปได้ยังไงนะครับ คืองามันรูใหญ่ครับ ดูไม่เห็นครับ นี่ครับ ปลาไหลตัวหนึ่งปลาช่อนตัวหนึ่ง ได้มาตัวครับ ไปต่อครับ ไม่มีสายฟงสายไฟเลยครับโอ้ กล้องก็มองไม่เห็นครับโอ้ นี่ฟาวครับ ไปต่อครับ ดูหลังนี้เมื่อวานนี้พอมีตัวบ้าง วันนี้มีไหม โอ้ วันนี้มีครับ ตัวใหญ่เลย โอ้ สองตัวครับ ทำไมตัวหนึ่งตายอ่ะ โอ้ ตัวหนึ่งตายครับ กัดกันหรือเปล่าเนี่ย ดูมีรอยกัดมาด้วยนะครับเนี่ย บนหัว ตัวหนึ่งตายเลยครับ ได้มาตัวหนึ่งครับ งามๆ อยู่ครับ ตัวหนึ่งตายครับ สองตัวเลย แต่อีกตัวหนึ่งตาย ไปต่อครับ โอ้ เมื่อกี้ตัวงามเลยครับ สองตัว แต่ตัวหนึ่งตายครับ มีรอยโดนกัดมา โอ้ นี่ก็มีครับ ปลาช่อนหรือเปล่า ดิ้นดักดักดักนี่ ปลาไหลตัว แมงตับเต่าตัวครับ ปลาไหลตัว แมงตับเต่าตัว โอเคครับ ได้มาตัวหนึ่ง ใหญ่กว่าเมื่อคืนนิดนึง นี่ครับ รอยปะจากหนูกัด เราจะเอา cable tie นะครับ cable tie รัดเอาไว้ครับ นี่ อย่างนั้นมันออกหมดเลยครับ ดูกันต่อครับ แดดเริ่มออกแล้ว เมฆหายหมด ตกไปหมดแล้ว ตกที่อื่นหมดแล้วครับ ดูกันต่อครับ โอ้ หลังนี้ฟาวครับ ออกได้เปล่าเนี่ย โอ้ น่าจะออกรอยขาดนี่แหละครับ นี่ครับ เที่ยวด้ายมัดแล้วมันไม่อยู่นี่ครับ เดี๋ยวต้อง cable tie ครับ เอาครับ เดี๋ยวซ่อมตุ้มก่อน ดูกันต่อครับ หลังนี้ไม่เคยเข้าเลยครับ อันนี้เข้าครับ มันไม่ใช่ไม่เคยเข้านะครับ คือเมื่อวานนี้เราซ่อมตรงนี้ไปครับเนี่ย นี่ครับ จะเห็นรอยซ่อมที่เป็น cable tie มีรอยตัดนี่ครับ นี่ครับ บริเวณนี้ครับ นี่ครับ เรา cable tie ไป มัดเอาไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอันครับ แล้วผมก็ตัดออก เพราะว่ามันอยู่ข้างล่าง ตัดออกเพราะว่ามันอยู่ข้างล่าง เพราะว่าถ้าเราปล่อยเอาไว้มันจะเสียบไม่ลง มันก็เลยได้ตัวครับวันนี้ ยังไม่ใช่ออกไปแล้วซะละ นี่ครับ ตัวงามเลย เห็นไหมครับ ก็เลยเข้าครับ มันเลยไม่ออก มันออกไม่ได้ครับ เจอ cable tie รัด เมื่อวานนี้ ว่าแล้วมันไม่เข้าสัก ไม่เคยได้ตัวเลยหลังเนี้ย พอเราซ่อมไปปุ๊บได้ตัวเลย โอเคครับ ได้มาหนึ่งตัวครับ ครับ ก็ได้มาอยู่หกเจ็ดตัวแล้วครับ มันตัวไม่โตครับ มีตัวโตสองสามตัวเอง ก็ จากการ วิเคราะห์ก็ไอ้หลังที่มันไม่เคยได้ตัว หลังจากที่เราซ่อมไปมันก็ได้ตัวครับ ก็แสดงว่ามันมากินฟรีอยู่หลายวันครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ครับ มาสรุปผลงานวันนี้กันครับ นี่ตัวไม่ค่อยโตครับ มีตัวโตไม่กี่ตัวเอง แต่ที่จะลงให้ดูก็เพราะว่า ไอ้ที่ว่าตุ้มมันรั่วนะครับ แล้วเราซ่อมไป ปรากฏว่าพอเราซ่อมไปแล้วมันเข้าครับ ก็แสดงว่ามันกินฟรีมาหลายวัน ก็จะเก็บขึ้นแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมาแล้วมันจะเก็บไม่ทัน เพราะว่าบริเวณที่ผมใส่เนี่ย ถ้าน้ำมาแรงนะครับ มันจะลงไปเอาไม่ได้เลยตุ้ม มีตายตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ดูว่ามันตายเพราะอะไร นะครับ หลายวันนี้ก็หกเจ็ดตัวเหมือนเดิมครับ แต่ว่าตัวโตไม่ค่อยเยอะ มีตัวโตอยู่สองสามตัวเอง นะครับ ตัวเล็กอะเยอะครับ นี่ครับ ปลาไหลตัวนี้ มีรอยที่หัวเห็นไหมครับ เนี่ย มีรอยที่หัว ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันตายนะครับ นี่ครับ ไม่ทราบสาเหตุครับ ว่าตายเพราะอะไร แต่เท่าที่ดู น่าจะโดนตัวนี้แหละครับ พยายามจะกินครับเนี่ย ตัวนี้ครับ มันพยายามจะกินตัวที่มันตาย คือจะกินตัวนี้เลยครับเนี่ย คู่ขนาดนี้นะครับ มันกินกันได้เลยนะครับ เนี่ย มันสามารถกินกันได้เลย ตัวขนาดนี้นะครับ กินกันได้เลย นี่ครับ ปลาไหลตัวขนาดนี้ ตัวขนาดนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับ ตัวขนาดนี้ สามารถกินปลาไหลตัวขนาดนี้ได้สบาย นี่ครับ ตัวขนาดนี้ เพราะฉะนั้นผมคาดการณ์ว่ามันจะโดน ต้องพยายามโดนกินนะครับ นะครับ ก็สรุปออกมาก็คือหกเจ็ดตัวเหมือนเดิมครับ แล้วมีตายตัวหนึ่ง ตัวไม่โตครับ ตัวตาย ปลาช่อนนี่มันเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ครับ ทุกวันทุกวันเลยเนี่ย นี่ครับ เนี่ย ครับ ก็เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ คลิปนี้ว่า เพราะว่ามันมีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องหนูกัดตุ้มด้วย แล้วก็เราจะให้ดูว่าไอ้ที่เราซ่อมไปเนี่ย ปลาไหลมันเข้า แสดงว่ามันกินฟรีมาหลายวันแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ